นะเอา ว่าไง ไม่มีไม่ยังไม่ได้ข่าวเลย นะ อ๋อก็ต้องแก้ไขที่เจ้าหน้าที่นะ ก็ต้องแก้ไข ต้องแก้ไขเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ตอนนี้ประเมินสถานการณ์หลังจากประกาศพรกฉุกเฉินไปแล้วเนี่ย ดูแล้วประชาชนเขาจะพอรับได้ไหมคะ
ก็ประชาชนต้องถามประชาชนดูสินะ เออ แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นการขอร้องกันนะ ยังไม่ได้เป็นการบังคับนะ ให้ปฏิบัติตามแต่ ก็เสียงตอบ รับก็ดีนะ
ค่ะ ท่านคะ เห็นว่ามีจุดความพยายามตามด้วยทางแพทย์
อันนั้นเป็นเรื่องของ ก็ต้อง เดี๋ยวศูนย์เขาดูแลหมดนะเดี๋ยวศูนย์เขาทางศูนย์เขาดูแล ถามผมผมไม่รู้เรื่องหรอกนะ
ท่านดูแลตัวเองไงบ้างคะ
โอ้ย
อายุ
ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ยังสามารถมาทำงานได้ปกติ
ก็ดูแล ก็ทำงานปกติ ไม่มีอะไรนะสุขภาพก็ดีอยู่แข็งแรง ไม่มีอะไรนะโอเคจ้ะ
ท่านลองเรื่องไฟป่าที่เชียงใหม่ตอนนี้ถือว่าหนักหนาสาหัส
เขากำลังดำเนินการอยู่นะ เออ เรื่องนี้เรื่องเผาป่าเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกิน ประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ว่าทำให้ เรื่องฤดูแล้งแล้วก็ทำให้ไฟไหม้ป่ามากเนี่ยทำให้เกิด PM 2.5 ขึ้นเยอะนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือของประชาชนเนี่ยนะได้ช่วยกันนะครับช่วยดูแล เรื่องไฟป่าเนี่ยให้มากเพราะมันทำให้สุขภาพเสียหายนะครับ ก็ฝากให้สื่อมวลชนช่วย เขียนให้ประชาชนได้ร่วมมือด้วย นะครับกับเจ้าหน้าที่ ในเรื่องของการ เผาป่าเนี่ยต้องถือเป็นเรื่องสำคัญมากเลย นะครับทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองด้วย และก็เสียหายกับประชาชนด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ